สวัสดีครับ พบกับช่องคุณหมี Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้วันนี้มาทำอะไรครับวันนี้กรรไกรมาแน่กองมาแผ่นกองนะครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนกองให้เจ้าปลาน้อยของเราสักหน่อยนะครับโอ้โหเล่นกันมันเลยครับตอนนี้ประมาณสองอาทิตย์แล้วเราไม่ได้เปลี่ยนกองมาทำวิธีการเปลี่ยนกองให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่า กองที่เราทำเนี่ยหลักร้อยเนี่ยมันจะทำให้เราน้ำบ่อน้ำสะอาดไหมเปลี่ยนง่ายไหมนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าตอนนี้บ่อเรากำลังมันก็จะมีดำๆบ้างนะเดี๋ยวไปดูกันไปเปลี่ยนกองกันครับไป ครับตอนนี้เราก็มาดูนี่ในบ่อกองเราครับ บ่อกองเราตอนนี้ เยอะมากขี้ตะกอนนะครับเขาเรียกอะไรนะขี้ตะไคร่ ขี้ตะกอนคืออะไรวะ <coughs> นี่คือสองอาทิตย์นะครับ ที่เราทำเราไม่ได้เปลี่ยนกองให้เจ้าปลาน้อยเราเลยตอนนี้เราจะเปลี่ยนให้ดูครับวันนี้เราจะทำอะไรบ้างอย่างแรกเราก็เอาอุปกรณ์ในนี้ออกก่อนครับอันนี้คือพวกหลอด ยู วี นะครับที่เราไว้ฆ่าเชื้อโรคเพราะว่าบ่อเราเนี่ยมันอยู่กลางแดดครับแล้วทำให้แดดส่องไปที่บ่อมากเกินไปจนเกิดขี้ตะไคร่ครับทีนี้เราก็ใช้แสง ยู วี นะครับใส่ไว้ในบ่อกองเราด้วยเพื่อฆ่าตัวเชื้อโรคเนาะฆ่าขี้ตะไคร่ตะไคร่เขียวอ่ะแล้วผมปิดอันนี้ก่อนนะปิดระบบกรองก่อนปิดไฟก่อน หลังจากที่เราปิดไฟนะครับน้ำมันก็จะเริ่มลดลงลดลงเราก็ค่อยทยอยนะครับเอาพวกหินพวกนี้อุปกรณ์พวกนี้ที่เราใส่ครับเอาออกมาครับเพื่อที่จะล้างกองนั่นเอง สกปรกมากกองเรา สังเกตว่าดูดิขี้ปลาขี้ตะไคร่เริ่มเยอะมาก เห็นไหม เราก็เปิดสายยางไว้แล้วเพื่อการนี้โดยเฉพาะ กองตัวนี้ครับเราสามารถที่จะแผ่นกองเนี่ยเราจะเอา นะสกปรกไหม เราจะทิ้งเลยก็ได้หรือว่าจะล้างตากไว้ก็ได้แต่ผมนานแล้วผมจะล้างทิ้งไว้เปลี่ยนอันใหม่ นี่ครับกองชั้นที่สองของเราโหดูครับดูกองชั้นที่สองของเราเลยครับ สกปรกไหม สุดยอด แล้วปลาเราจะอยู่ได้ไงนี่ครับมันก็จะมีกองนี่ ขี้ตะไคร่อีก เห็นไหมครับสกปรกมาก แล้วก็จะมีกองยาพวกนี้เราก็ออกมาก่อนก็จะเห็นได้ว่ามันทำงานได้โอเคนะครับในอ่าง มันก็กองไว้หลายชั้นและที่สำคัญครับนี่ผมทำวาล์วน้ำไว้ผมก็จะเปิดวาล์วน้ำตัวนี้ทิ้งไปในตัวเลย วาล์วน้ำตัวนี้ก็จะขับ ของเสียพวกนี้ออกมา ก็ปิดกันน้ำวนออกก่อน น้ำมันจะดันคืนนะดูดิถ้าเราเราต้องอุดที่จริงอ่ะมันต้องมีตัวอุดเอ่อไอตัวนี้ให้ด้วยว่ามันจะย้อนกลับไปจากกองครับมันจะย้อนกลับไปที่กองน้ำมันก็จะขุ่นเพิ่มอีกหน่อยหนึ่งเราก็อุดรูไว้โอเค ดูกองแล้วโอ้โห ขี้ปลาทั้งนั้น ดูครับ อุปกรณ์ออกมาให้หมดเลยทุกอย่าง แล้วก็เดี๋ยวค่อยฉีดล้างนะครับเราก็ดูในในถังครับในถังก็จะมีพวกสิ่งสกปรกเยอะมาก เราก็ต้องทำการล้างให้สะอาดครับพวกนี้ นี่สองอาทิตย์นะครับ แล้วเราให้อาหารเยอะด้วยมันก็จะ สกปรกเยอะ เราทำการครับ ล้างนิดนึงอ่ะเดี๋ยวเราล้างให้เสร็จก่อนเนาะ เดี๋ยวเจ้าปลาเราก็จะตัวกองก็จะไม่มีนะแต่เราล้างพวกกองพวกนี้ครับอาทิตย์ละครั้งครับ บ่อปลาเราก็จะใสมากเห็นว่าข้างล่างเนี่ยเป็นพวกขี้ตะไคร่น้ำอะไรพวกนี้ ไม่เป็นไรนะครับถือว่ามันดีปลาจะได้กินขี้ตะไคร่บ้างหรือว่าเราจะขัดบ่อก็ได้ถ้าเราว่างนะมีตะไคร่เขียวๆในบ่อเนี่ยแต่น้ำจริงแล้วน้ำใส เราก็แปรงมาช่วยล้างนิดนึงนะครับให้มันสะอาดขึ้น หรือว่าใครจะถอด ยกมาทั้งถังเลยก็ได้นะยกถังคว่ำมาก็ได้แต่ผมเอาแค่นี้พอ เอ้ย โอเคเราล้างถังเสร็จแล้วครับเราก็ล้างพวกตัวกรองพวกนี้ครับเอาน้ำฉีดไป ฉีดไปหลายๆรอบ มันจะกรองพวกขี้ปลาได้อย่างดีเลยครับพวกนี้ นี่ก็ใช้วัสดุจากที่เรามีที่บ้านนะครับสลงสแลนเขียวก็เอามาใช้ไม่ต้องไปซื้อเป็นตัวกรองที่สำเร็จนะครับ พวกนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่ถ้าใครมีงบ หาอุปกรณ์ที่บ้านไม่ได้ก็ซื้อก็ได้ครับไม่แพง แล้วก็ล้างพวกขี้ปลาพวกข้าวพวกนี้ นี่ครับในอ่างเราคัดแล้วจะได้ประมาณนี้มันก็จะมีข้างล่างนิดๆหน่อยๆแต่เราก็เอาออกให้หมดอ่างเราก็สะอาดแล้วใครใช้บ่อที่ว่าอยู่กลางแจ้งนะครับใช้หลอด ยู วี อย่างเงี้ยครับผมใช้ห้าวัตต์นะครับห้าวัตต์ในที่นี้คือเขาคำนวณว่าประมาณหนึ่งตันนะครับหนึ่งตันเราก็จะใช้ แสง ยู วี ช่วยได้ประมาณหนึ่งวัตต์แต่บ่อผมอะกว้างคูณลึกนะครับจะน่าจะได้จำนวนตันของบ่อของผมก็คือกว้างคูณลึกแล้วก็จะได้จำนวนตันของผมประมาณหนึ่งตันนะครับบ่อเล็กๆอันนี้ก็ใช้หลอด ยู วี เนี่ยฆ่าเชื้อโรคขี้น้ำเขียวเนี่ยดีมากเลยตอนแรกนะตกใจมากเลยอาทิตย์หนึ่งน้ำเขียวปึ๊ดไปเจอหลอดไฟนี่มาผ่านกองนะครับสุดยอดหายกริบอ่ะ เดี๋ยวเราล้างไปเรื่อยๆก่อนเนาะเดี๋ยวไปเปิดน้ำให้แรงกว่านี้ก่อนแรงไม่สะใจ อันนี้จะเป็นตัวกรองชั้นล่างสุดของผมนะครับ ตัวนี้ มันก็จะมี พวกขี้ตะไคร่แบบใหญ่ๆอ่ะแต่เราฉีดฉีดล้างๆมันก็หมดนะครับ
ข้างในนี่คืออะไรคะ
เออนี่เป็นหินหินพวก อิฐสร้างบ้านที่เราเหลือ <laughs> ที่เราเหลือเราก็มาใช้เห็นไหมเนี่ยอิฐที่เราทุบตัวนี้ก็จะเอาไว้ตัวล่างสุดเปิดรูให้มันระบายออกมา เราก็ล้างพอคร่าวๆนะ อันนี้เราก็โอเค ล้างเสร็จเราก็เดี๋ยวรอดูในนี้ก่อนว่าสะอาดยัง โอเคนี่ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะนำหินที่เราล้างได้เสร็จแล้วเนี่ยใส่ไปทีละขั้นเหมือนเดิม ปุ๊บ อ่า เราก็ใส่ไปเหมือนเดิมครับล้างคร่าวๆคือถ้าเราล้างบ่อยครับมันก็ จะสกปรกน้อยแต่นานๆล้างทีก็จะสกปรกเยอะแล้วพวกนี้ก็ เหมือนเดิมสแลนเขียวที่เราใช้ เรามีเราก็เอามาใช้นะครับ หินนี่ก็เก็บตามห้วยมาเนี่ยเป็นหินแบบนี้หินที่เราเก็บตามตามห้วยมานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ เออ นี่ครับชั้นที่สองผมก็จะวางเป็นสแลนเขียวไว้ตัวนี้ ชั้นต่อไป คือตัวนี้ครับอ่ามันก็จะมีพื้นที่ว่างแบบนี้ที่เราใส่กองอ่าลองดูก็ได้ครับ เนี่ยพื้นที่ว่างนี่ครับเห็นไหม ตรงนี้เราจะเอาเป็นแผ่นกรองอีกชั้นหนึ่งก็ได้ที่ใส่ไปนะแต่ผมจะใช้เป็น มุ้งสีฟ้า ขั้นตอนนี้ก็จะ ล้างหลาย step หน่อยนะ แต่เชื่อว่าโอเคอยู่เพราะมันอยู่ได้นาน อาทิตย์สองอาทิตย์ปุ๊บ ใครจะล้างนะครับแล้วก็เอาตากแดดไว้ก่อนก็ได้ฆ่าพวกเชื้อโรคอีกทีหนึ่งอ่ะใส่ไปเลย แล้วเราก็เติมน้ำเข้าไปครับ เติมน้ำเข้าไปก่อนแล้วก็น่าจะทำการปิดตัว ระบบน้ำทิ้งเราไว้แผ่นกรองนี้ครับยิ่งเปลี่ยนบ่อยยิ่งสะอาด แผ่นกรองที่ผมซื้อมาเป็นถุงใหญ่ถุงละประมาณแปดสิบบาทก็ใช้ได้เยอะเอามาใช้ใช้ซ้ำมั่งอะไรบ้างใช้ได้หลายรอบสักสามชั้นครับกำลังดี ปึ๊บ อืม เราก็จะมีบ่อกรองที่สะอาดตอนนี้ระบบน้ำเราก็จะกรองแบบสะอาดแหละเราก็เปิดระบบไฟได้ ใส่แสงหลอด ยู วี ไว้เหมือนเดิมครับเอาไว้ฆ่าเชื้อโรคไว้ใต้นี้ ผมก็จะเอาหินทับอีกชั้นหนึ่ง เพื่อกันมันลอยออกมา น้ำเราก็จะรันปกติครับเป็นไงล้างกรองแบบง่ายๆ ใช้เวลาไม่นาน ตอนนี้บ่อปลาเราก็จะใสสะอาดนะครับพวกขี้ปลาพวกอะไรพวกนี้เราก็มันกลัวลงไปเลย มี skimmer ดูด โอเคครับผม เป็นไงบ้างครับกับการล้างกรองในช่องคุณหมี Channel นะครับวันนี้ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องคุณหมี Channel ด้วยนะครับไปครับสวัสดีครับ